เขาก็พยายามนะครับก็แพรวพราวคือแพรวพราวเนาะมันก็สไตล์เนี้ยต่อยแบบไม่ได้แบบ save ตัวเองอะครับ ต่อยเพื่อแฟนมวยต่อยเพื่อ คนที่เป็นกำลังใจให้เขาเนาะก็เป็นอย่างนี้แหละ มันแต่ว่าแพรวพราวมันไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนสองปีสามปีที่แล้ว เพราะว่าเขาอะต่อยมวยไม่เคยต่อยต่อเนื่องเลยจมูกหักกรามหักนะมันมันหักทั้งหน้าหมดแล้วอะคือหน้าเนี่ยเหลือแค่ฟันอย่างเดียวจะไม่หักที่เหลือหักหมดแล้ว ผมนี่ก็ไม่รู้จะดามตรงไหนแล้วตอนนี้ ต่อไปนี้ต้องใส่ขออนุญาตแพรวพราวต่อยใส่หมวกกันน็อกขึ้นไปชกบนเวทีแล้วกันไม่รู้ทำยังไงแล้ว เสี่ยโบ๊ทยังพูด ไม่รู้จะหักตรงไหนแล้วครับ ก็ก็ไม่ผมก็มีหน้าที่ support เขาครับ หน้าที่ผมคือ support ดีให้ดีที่สุด ส่วนว่าจะไปถึงเส้นทางยังไงก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว เพราะว่าต่อยกันด้วยหัวใจเนาะเนี่ยแพรวพราวพิสูจน์กันด้วยหัวใจอยู่แล้วว่าต่อยด้วยหัวใจนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับแรงใจแล้วก็ขอโทษแทนคาร์ฟด้วยครับ วันนี้ก็คาร์ฟก็เต็มที่แล้วนะครับ ก็นั่นแหละ ก็บอกแล้วอย่าไปต่อเขาแพง หาหมอไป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 หาหมอ
ปะครับ ไปหาหมอมาแล้วเป็นไงบ้าง
หมอบอกว่าจมูกหักครับ แล้ว
จมูกหักแล้วแล้วแล้วข้างตา
หนกหนกแก้ม หนกแก้มน่าจะแตกครับ
แตกไหม
น่าจะแตก
กระดูกแตก
ครับ
แล้วเมื่อวานถามในอยเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ย เราชนะเขาแล้วเนี่ยทำไมถึงต้องไปบวกต้องไปแลกกับเขาขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ก็สไตล์ของตัวเองครับ ถ้าถอยไปว่าจะกลัวกลัวแพ้เขาครับ
เดินก็แพ้สรุป
ครับโดนก็แพ้
แล้วตอนที่โดนเนี่ย รู้ไหมว่าโดนอะไร
ไม่รู้ครับ รู้แต่มึนนี่ครับ
มืนแต่ก็
บอกตัวเองว่าห้ามหล่นครับ
ก็ยืนยืนแลกกับเขา
ครับ
แล้วสรุปว่าหมอให้พักกี่เดือน
ก็ประมาณสองสามเดือนนี่นะครับ
สองสามเดือน งั้นมวยรอบก็จบแล้ว
จะจบแล้วครับ
จบแล้ว ปีนี้ ปีนี้ปีที่สามแตกทุกปีหรือเปล่า
ครับ
ปีแรกอะปีแรกโดนอะไร
ปีแรกโดนศอกกรามหักครับ
กรามหัก
ครับ
ปีที่สองอะ
ปีจมูกจมูกหักครับ
จมูกหัก ปีที่สาม
จมูกหักครับ
จมูกหักนี่ก็คือต้องบอกบอกแฟนคลับ FC ก่อนก็คือแผลเดิมนั่นแหละ
ครับ
ถูกไหมจมูกนี่ก็น่าจะพักประมาณเดือนครึ่ง แต่ตรงใต้ตา
ครับ ครับ
มีสองเดือนถึงสามเดือน เพราะเป็นแผลใหม่สดๆร้อนๆ ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ เป็นกำลังใจให้ฝากอะไรถึง FC หน่อยเร็ว
ผมก็ขอโทษ FC ด้วยครับที่ทำให้ผิดหวัง แต่ผมก็สู้แบบของผมแบบนี้แหละครับโง่ๆแบบนี้แหละครับ
สู้ใหม่นะ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ